สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นวันจันทร์เนาะคะ ใส่เสื้อสีเหลืองเนาะ พ่อแม่พี่น้องคะ หากท่านอยากได้เสื้อนะคะ เสื้อมัดย้อมตัวนี้วรดาก็มีขายนะคะ ตัวละ 150 เท่านั้น หากท่านใดสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะคะ เป็นเสื้อมัดย้อมแบบนี้มีหลายสีนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ในวันนี้วรดาก็จะมานำเสนอสินค้าให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนกับทุกๆ วันนะคะ ถ้าหากวันไหนที่ไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ คือฟ้าตกฝนลง วรดาก็พยายามนำสินค้าลงให้พ่อแม่พี่น้องตลอดเวลานะคะ ท่านใดเข้ามาดูอาจจะไม่ทันคลิปที่วรดาลงไปแล้ว บางครั้งวรดาก็จะเอามารีเทิร์นอีกนะคะ รีกลับมานะคะ แต่จะเอามารวมกันนะคะ บางอย่างบางอันที่วรดาขายไปแล้วก็จะตัดออกไป อันไหนที่ยังอยู่วรดาก็จะเอามารวมกัน ก็มีอยู่ในคลิปเดียวกันนะคะ สินค้าแต่ละอย่างขอให้ท่านฟังในคลิปนั้นๆ เท่านั้นนะคะ แต่ละคลิปจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางอย่างขายไปแล้วก็มีนะคะ ให้ท่านดูแต่ละคลิปนะคะ อย่างเช่นวันนี้วรดาก็จะเอามาเป็นผ้าคลุมไหล่เกรด A นะคะ AA พรีเมียมมารวมกันแล้วนะคะ รวมให้ท่านเป็นบางอย่างนะคะ บางอย่างก็จะแยกออกไปนะคะ เช่นวันนี้เราก็จะรวมเป็นสีหวานเข้ากัน อย่างเนี้ย สีตัวนี้ขายผืนหนึ่ง 690 หรือ 800 นะคะ แต่วันนี้วรดามาให้ท่านเลยนะคะ ไม่ได้กำไรนะคะ ขาดทุน แต่เพื่ออยากให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ตัวนี้แค่ 400 บาทนะคะ ท่านใดสนใจรับไปเลยนะคะ ไม่มีอีกแล้วนะคะ ถึงวรดาไปซื้อมาก็ไม่ได้ แต่อันนี้ถือว่าวรดาอยากคืนกำไรให้ท่านนะคะ เพียง 400 บาท เป็นผ้าครามแท้ของสกลนครย้อมเปลือกไม้ธรรมชาตินะคะ หาที่ไหนไม่ได้ 400 บาทนะคะ ผืนนี้วรดาก็มาจัดโปรให้เท่านั้น เพราะว่ามันมีผืนเดียวนะคะ จะเรียกภาษาอีสานเขาว่า ก็เรียกว่าอันกระเทินนะคะ กระเทินมีผืนเดียวก็ขายออกนะ <laughs> กระเทินมีผืนเดียวก็ขายออกนะคะเนาะ วรดาก็มาให้ 400 บาทนะคะ อันนี้เป็นผ้าครามแท้นะคะ ของบ้านโนนเรือค่ะ ของบ้านโนนเรือโดยตรงเลยนะคะ สีสวยเข้ม ย้อมครามแท้แน่นอนเลยนะคะ โอเค อันนี้มีหมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกนะคะ วรดาขายให้ท่านขาดทุนนะคะ ตัวนี้ แต่วรดาก็ขายให้ท่านเท่านั้น ในราคานะคะ 400 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ โอเค มาเข้าหมวดผ้าคลุมไหล่นะคะ ตัวนี้เพิ่งมานะคะ วรดาก็เคยลงคลิปไปแล้วล่ะ ขายไปแล้วก็มี วรดาจะเอาลายไหนที่มีนะคะ นี่ลายสวยค่ะ มาใหม่ ลายสวยมาใหม่นะคะ วรดาก็มาให้ท่านเลยพิเศษนะคะ ปกติตัวนี้ต้องขายผืนละ 8 หรือ 900 เรามาจัดโปรให้ท่านเพียง 550 บาทนะคะ ท่านดูดีๆ นะคะ ว่าท่านอยากได้ผืนไหนลายไหน เพราะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีตรงหน้าปกแท้แน่นอนชัดเจนนะคะ สินค้าเราไม่โกหก สินค้าของเรามีจริงพร้อม เราจะไม่แม่มอยู่ในไอ้แบบโหมดหลอกลวงนะคะ เราจะเป็นโหมดที่ทำมาหากินนะคะ นี่ค่ะ เราก็ยกให้ท่านนะคะ นัมเบอร์ 1 นะคะ 550 ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ อันนี้เป็นผ้าครามแท้ของสกลนครโดยตรงนะคะ อันนี้ตาไก่ใหญ่มากนะคะ ลายลูกแก้วตาไก่สวยนะคะ ท่านดูดีๆ นะคะ เป็นผ้าเป็นเชิงเป็นลาย ท่านดูงามมากนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย มีแท้แน่นอนนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สีสวยสีงามคมชัดนะคะ ทุกผืนนะคะ โอเค วันนี้วรดาก็จะมาให้ท่านในราคามิตรภาพนะคะ ผ้ากลุ่มนี้นะคะ สวยงามมาก ท่านดูลายดูเชิงนะคะ อันนี้วรดาก็ให้ท่านพิเศษ 550 นะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ผ้ากลุ่มนี้บางรอบไม่มีสักผืนนะคะ เพราะทอไม่ทัน สินค้าของวรดาเก็บมาทุกๆอาทิตย์นะคะ เก็บมาขายไป เก็บมาขายไปนะคะ เราก็จัดโปรให้ท่านตลอดอยู่แล้ว ในราคาผืนละ 500 550 บาทเท่านั้น วันนี้เรามาพิเศษให้ท่านเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย มีแท้แน่นอน จัดโปรให้ท่านเลยนะคะ นัมเบอร์ 2 ชัดเจนนะคะ นัมเบอร์ 2 ของเราทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ วันนี้เรามาพิเศษให้ท่านนะคะ อันนี้เป็นลายเดียวกันนะคะ ลายเดียวกันกับนัมเบอร์ 2 มีสองผืน ท่านใดอยากได้เป็นคู่แฝดก็มาเลยนะคะ มาเลย สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย มีคู่แฝดมาแล้วนะคะ โอเค ต่อมาอีกนะคะ เป็นนี้นะคะ อันนี้ย้อมเปลือกไม้ธรรมชาติสวยงามนะคะ สวยสุดๆ เป็นลายเสียบนะคะ ลายเสียบปกติแล้วไม่ค่อยได้นะคะ บางวันบางรอบก็ไม่ได้สักผืนนะคะ รอบนี้เราได้ลายเสียบพิเศษมาเลยนะคะ สวยนะคะ วรดาจะยกให้ท่านเลยนะคะ สวยจริงๆ ลายเสียบ 550 เหมือนกัน จัดโปรให้เลย อันนี้มีเป็นคู่นะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ลายเสียบเนี่ยจริงๆแล้วหายากมาก แต่วรดาถ้าเห็นลายเสียบวรดาจะเอาหมดเลยนะคะ เพราะลายเสียบเป็นลายที่หายาก แล้วเวลามาตัดชุดเนี่ยสวยๆค่ะ ลายเสียบ เวลาตัดชุดแสกเราจะตัดทางนี้นะคะ ลายเสียบเราตัดทางนี้ลงนะคะ เราตัดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เห็นไหมคะ มันจะสวยสวยงามมากนะคะ บางคนเอาไปตัดเป็นชุดอ่าวใหญ่อย่างชุดของเวียดนามนะคะ หน้าหลังนะคะ ใช้สองผืนนะ อะแดปอะแดปใส่กันสวยงามมากนะคะ อันนี้มีอยู่สองผืนนะคะ เพราะว่าสินค้าแบบนี้จะไปตัดเป็นแพทเทิร์นเป็นชุดอ่าวใหญ่นะ สวยๆงามๆนะคะ ที่ชุดเวียดนามที่ใส่นะคะได้นะ เสียบปกติแล้ววรดาไม่ได้นะคะ รอบนี้วรดาได้มาพิเศษเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็ลายเสียบเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ลายเสียบ อันนี้ก็ได้มาคู่หนึ่งนะคะ ยังอยู่คู่หนึ่งนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สวยงามมากลายเสียบ ลายเสียบของเราตัวนี้มันเป็นลายที่แน่นแน่นแล้วก็ใช้ดีสวยค่ะ เวลาเราไปห่มแบบนี้สวยงามนะคะ งานของเราไม่อายค่ะ เอาไปออกเมืองนอก เอาไปขึ้นเครื่องบิน เอาไปห่มก็อุ่นดีนะคะ ได้ทุกสถานการณ์นะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ อันนี้ก็มีอยู่สองผืนนะคะ ลายเสียบนะคะ ลายเสียบท่านดูดีๆนะคะ ลายเสียบของเรานี่ค่ะ งามมากนี่ค่ะ อันนี้เป็นครามน้ำทะเลสีสวย ตัดชุดแสกลงแบบนี้ ถ้าไปตัดเสื้อคลุมลงแบบนี้นะคะ ตัดลงแบบนี้งามค่ะ รับประกันเลย ผ้าทุกผืนตัดขึ้นมานี่สวย วรดาเอาไปตัดเสื้อมาขายก็ตัวละ 1,200 แล้วนะคะ โอเค มีสองผืนนะคะ ผืนนี้ก็มีสองผืนนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ท่านสนใจกี่ผืนก็ทักทายกับวรดามานะคะ โอเค อันนี้อีกนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ วรดาก็อยากมาแบ่งปันท่านนะคะ สวยจริงๆนะคะ ดูสิคะ สวยงาม น้ำตาจะไหลนะคะ เห็นฝีมือของคนไทยเราทอมานะคะ สวยงามแท้แน่นอนนะคะ นี่ค่ะ งานละเอียดอ่อนนะคะ งานละเอียดอ่อน งานดีมากนะคะ เพราะสินค้าของเรางานฝีมือโอท็อปโดยตรง เอาแม่แฮนด์เมดนะคะ คำว่าแฮนด์เมดก็คือมือทอมือทำทั้งหมดนะคะ ภูมิปัญญาของคน ชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านกลุ่มจังหวัดสกลนครนะคะอำเภออากาศอำนวยโดยตรงเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายถูกต้องตามหน้าปกทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะวรดาจะขายของนะคะ ขายแบบกินน้อยๆกินไปนานๆนะคะ เรียกว่าน้ำซึมบ่อทรายนะคะ เห็นไหมคะ ดูลายงามมากนะคะวรดาจะขายแบบคัดสรรวรดาจะไม่ขายแบบว่าไม่ตรงหน้าปกนะคะวรดาจะขายของตรงหน้าปกนะคะ โอเค อันนี้มาทั้งหมด 3 ผืนนะคะ แต่เหลือผืนเดียวนี่คะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ ยาวมากนะคะ ผ้ารุ่นนี้ยาวเกือบ 3 เมตรนะคะพ่อแม่พี่น้องคะวรดาก็ยังให้ท่านอยู่นะคะ 550 นะคะ จริงๆ ผ้ายาวๆ อย่างนี้ต้องขายผืนละ 900 นะคะ แต่เราก็ยังจัดให้ท่านอยู่คือ 550 เช่นกันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ท่านใดสนใจแวบมาเลยนะคะ แวบเข้ามา วรดาผ้าครามช่อง YouTube ของเรานะคะวรดาอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้ number 6นะคะ มีผืนเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพราะว่าทั้งหมดมี 3 ผืนแต่ขายไปแล้วยังมีผืนเดียวเท่านี้นะคะ มาอีกแล้วนะคะ ลายนี้ลายนะคะ สวยค่ะ ลายลูกตาลนะคะ ท่านดูนะคะ เห็นไหมคะ เป็นแฉกเป็นแฉกเหมือนลายลูกตาลเลยนะคะ ตัวนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ สวยค่ะ ตัวจริงยิ่งสวยนะคะ เนื้อแน่นเนื้อดี อันนี้ก็ยาวเกือบ 3 เมตรเหมือนกันนะคะวรดาก็มาขายในราคาเท่ากันนะคะ พิเศษพิเศษให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ วันนี้เรามาจัดโปรให้ท่านจริง ๆ นะคะ จัดจริง ๆ ไม่ได้จัดเล่นๆนะคะ เพียง 550 บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักทายเข้ามา ท่านใดอยากได้สินค้าตรงหน้าปกก็มาที่วรดาผ้าครามเท่านั้นนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพนะคะ จัดในราคามิตรภาพเช่นกันนะคะ อันนี้ number 7นี้มีอยู่ผืนเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบทักเข้ามานะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ ตรงหน้าปกนะคะ แล้วก็มาอีกนะคะ ตัวนี้จะเรียกว่าเป็น number 8นะคะ เคยมานะคะ ตัวนี้แต่ว่าขายไปแล้วเหลืออยู่ผืนเดียว อันนี้ม่วงนะคะ เป็นม่วงอ่อนงามมากนะคะ ท่านดูนะคะ ลายสไลด์นะคะ สวยค่ะ ลายแบบนี้เป็นลายมิตินะคะ เป็นลายมิตินะคะ มองได้หลายมิตินะคะ ตัวนี้สวยค่ะ ท่านใดที่ไม่เคยเอาไปรับไปเลย ท่านจะไม่เสียใจนะคะ ท่านจะภูมิใจเลยนะคะ ได้ใช้สินค้าของคนไทยเรา handmade โดยภูมิปัญญาของคนไทยแท้ๆเลยนะคะ number 8นะคะ ยาวเกือบ 3 เมตรนะคะ 2 เมตรกว่านะคะ 550 เท่านั้น จากราคาเกือบพันนะคะ ดูท่านดูนะคะ ท่านดูเลยนะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหยาวยาวมาก โอ้โหยาวมาก ยาวยาวยาวเกือบ 3 เมตรเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบเข้ามาเลยนะคะ รีบรีบรีบเลยนะคะโอเค ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น number อะไรเนาะต่อไปเป็น number 9นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number 9 number 9นี้มีอยู่ 2 ผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องเป็นหัวใจนะคะ หัวใจคู่ร้อยเรียงเข้าหนึ่งเดียวนะคะ ตัวนี้งามแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเราโอเค สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอน วันนี้เราก็มาแบ่งปันท่านนะคะ ในราคามิตรภาพผืนละ 550 เท่านั้น จริงๆ ผ้าผืนนี้ผ้ารุ่นนี้ต้องขายผืนพันกว่าบาทหรือ 900 นะคะ แต่บางกลุ่มบางที่ขายคนละราคากับวรดานะคะ ขอให้ท่านดูเอานะคะ สินค้าท่านชอบคนไหนท่านชอบสไตล์ไหนท่านรับไปเลยนะคะ ท่านเข้ามาดูมาซื้อมาชมวรดาก็ดีใจนะคะ ท่านซื้อก็ขอบพระคุณกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มีความเมตตาต่อวรดาตลอดมานะคะ สินค้าของเรารับรองนะคะ เราขายตรงหน้าปกนะคะ หัวใจหนึ่งเดียวร้อยเรียงเข้ากันนะคะ มีสองผืนนะคะ ผืนละ 550 บาทเท่านั้น เรามาจัดโปรให้ท่านนะคะ นี่ค่ะ อีกหนึ่งผืนก็คือตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ มีสองผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านใดสนใจทักมานะคะ โอเค คลิปนี้เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะวรดาก็จัดโปรให้นะคะ ยิ่งผืนนี้ก็โปรสุดๆ 400 บาทเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยไม่มีใครได้หรอกค่ะราคานี้ เป็นปีทั้งปีวรดาก็ไม่เคยขาย แต่วันนี้มีความรู้สึกอยากขายนะคะ อยากขายให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เพราะบางทีวรดาเป็นคนที่ของเหลือกระปิดกระปล่อยจะขายออกไปนะคะ เราก็ให้ท่านไปเลย 400 บาทนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจเข้ามานะคะ รีบทักเลยนะคะ รีบทักเลยนะคะ ท่านแอดไลน์จากเบอร์โทร 0985142596 มีโทรเบอร์มาหรือแอดไลน์มาได้คุยกับวรดานะคะ แต่ช่วงบ่ายบางครั้งถ้าวรดาไม่รับก็ขอให้ท่านโทรย้ำๆอีกนะคะ บางครั้งวรดาปิดเสียงโทรศัพท์นอน หรือบางครั้งวรดาขับรถไปส่งของอยู่ก็อาจจะไม่ได้ยินนะคะ ขอให้ท่านโทรย้ำอีกนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ ถ้าท่านมั่นใจว่าท่านอยากซื้อผืนไหนท่านต้องการเอาแล้วท่านบอกเลยนะว่ารับรับรับวรดาจะล็อกให้ทันทีเลยนะคะวรดาเป็นคนมีสัจจะพอ ถ้าท่านบอกว่ารับแล้วท่านก็นัดวันโอนเงินให้วรดานะ บางครั้งบางคนพ่อแม่ก็ลูกหลานไม่อยู่ตอนเย็นตอนค่ำก็พอกันได้นะคะ เราพูดคุยกันหลังไมค์ได้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่อุดหนุน ขอบคุณทุกคนที่ให้ความไว้วางใจ ขอบคุณทุกคนที่ให้ความเมตตาต่อวรดาผ้าคามนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ